คนบอกข่าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบอกข่าวนะคะ ช่องที่รวบรวมข่าวสารที่เป็นสาระที่มีประโยชน์มาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ สิบ เมษายน หกสาม เงินเข้าหลายรายการไปดูกันเลยนะคะว่ามีรายการอะไรบ้าง สำหรับในวันที่ สิบ เมษายน หกสาม นี้นะคะ ก็จะมีเงินเข้าอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเงิน โครงการอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะสำหรับเด็กแรกเกิดตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีนะคะ ซึ่งจะให้คนละ หกร้อย บาทต่อเดือน สิบ เมษายนพรุ่งนี้นะคะ เงินอุดหนุนเด็กไม่มีสะดุดจ่ายตรงตามงวดตามปฏิทินเลยนะคะ ก็คือนะคะ หกร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งมีเด็กที่จะได้รับสิทธิ์รวมนะคะ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้า ราย ซึ่งเป็นเงินจำนวน เงินทั้งหมดที่จะจ่ายในงวดนี้นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบสามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับรอบนี้ด้วยนะคะ รายการที่สอง ซึ่งจะจ่ายให้พรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเงินช่วยเหลือสำหรับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม และเป็นผู้ที่มีการตรวจคุณสมบัติและผ่านการคัดกรองให้ได้รับสิทธิ์ ซึ่งพรุ่งนี้จะจ่ายให้กว่า หกแสน กว่าราย สำหรับรายการที่สามนะคะ เป็นเงินเบี้ยผู้พิการนะคะ สำหรับที่ได้รับอยู่แล้วทุกเดือนนะคะ จะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท ซึ่งในเดือนนี้นะคะ คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัตินะคะ เงินเยียวยาช่วยเหลือผู้พิการ ซึ่งมีบัตรพิการนะคะ ให้คนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ก็จะมีการเบิกจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องที่พิการและมีบัตรผู้พิการนะคะ ในเดือนเมษายน สองห้าหกสาม นี้นะคะ ก็ลองไปกดดูนะคะ พรุ่งนี้มีเงินเข้าไหมนะคะ สำหรับเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ รวมแล้วผู้พิการจะได้รับเดือนในเดือนนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สำหรับมาตรการจ่ายเงินเยียวยานะคะ ผู้ที่มีบัตรพิการจะมีผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ในตรงนี้ถึง สองล้านกว่าคนทั่วประเทศเลยนะคะ รายการที่สี่ก็จะเป็นเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งมีการจ่ายให้ท่านทุกเดือนสำหรับผู้สูงอายุที่มีการลงทะเบียนมีคุณสมบัติครบอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ท่านก็จะได้ตามขั้นบันไดนะคะ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ตามอายุของท่านที่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งทางกรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินเข้าให้ในบัญชีของท่านเลย พรุ่งนี้ท่านก็สามารถที่จะไปกดออกมาใช้ได้นะคะ สำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติได้รับเงินตามที่กล่าวไปแล้วข้างต้นสีรายการนะคะพรุ่งนี้ท่านก็ลองไปตรวจสอบดูนะคะว่ามีเงินเข้าบัญชีของท่านแล้วหรือยังนะคะก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากมาบอกทุกท่านในวันนี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องคนบอกข่าวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ